พิธีเวียนเทียนสักการะทั้งลุงพลกับป้าแตนพร้อมกับทีมงานสายบุญ เขาเดินแสวงบุญบูชาองค์พระธาตุพนม มาถึงวัดพร้อมกับประกอบพิธีเวียนเทียนสักการะบูชาองค์พระธาตุพนม ตามประเพณีแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาด้วย นอกจากนี้นะคะ ทั้งคู่รวมถึงทีมงานสายบุญก็ยังได้ร่วมกันถวายต้นเงินตามประเพณีโบราณ โดยต้นเงินนี้ลุงพลและป้าแตนได้เปิดให้ผู้มีจิตศรัทธาก็ร่วมกันบริจาคสมทบทุนกันมานะคะทำให้ยอดปัจจัยในวันนี้สูงถึง 207,779 บาทนะคะ ลุงพลเล่าแบบนี้บอกว่าเส้นทางบุญเริ่มต้นด้วยการเดินทางจากบ้านเกิดนะ เป็นการเดินเท้าเลย จากบ้านจำปาดงตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร เดินกันมาตั้งแต่ 31 มกราคม จนมาถึงที่วัดแห่งนี้รวม 4 วันด้วยกัน ระยะทางเนี่ยเกือบ 200 กิโลเมตรเนี่ยค่ะเดินเท้ากันมาแบบนี้นะคะ และการเดินทางมาก็เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาต่อองค์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ภายในบรรจุพระอุรังคธาตุหรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า หวังว่าเมื่อมาถึงผลบุญที่ทำเนี่ยจะเป็นอานิสงส์ที่ดีต่อครอบครัว เพราะว่าที่ผ่านมานะลุงพลบอกว่าตัวเองขายอาหารเสริม ขายเครื่องสำอาง ประสบความสำเร็จด้านค้าขายเป็นอย่างดีเลย ส่วนเรื่องของการบริจาคบอกว่าไม่ได้บังคับนะ ใครมีจิตศรัทธาก็ร่วมมานะคะทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ แม้จะมีกระแสดราม่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ไม่ได้ท้อแท้แต่อย่างใด แล้วก็ยังยึดมั่นได้ว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ คนทำดีต้องได้ดี ย้อนกลับไปนิดนึงคุณผู้ชมคะลุงพลบอกว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าเมื่อช่วงต้นเดือนนะคะทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลค่ะ ทนายที่เคยว่าความให้กับลุงพลนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายมาแตกคอกันนะคะ ออกมาเรียกร้องให้วัดพระธาตุพนมและตำรวจ ไปตรวจสอบลุงพลเกี่ยวกับการกิจกรรมเดินแสวงบุญในครั้งนี้ ว่าเป็นการฉวยโอกาสในการแอบแฝงสร้างคอนเทนต์ไหม เพราะต้องยอมรับนะว่าลุงพลเนี่ยดังมากนะคะในสื่อโซเชียล แล้วก็อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายพรบจราจรและพรบเรี่ยรายเงินด้วย ด้านทนายอนันต์ชัยชัยเดชค่ะ คือทนายอนันต์ชัยเนี่ยเป็นคนที่ปกปักพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะคะ ก็ออกมาโต้นะซัดกลับทนายสมเกียรติ บอกว่าตัวเองต้องปกป้องพระพุทธศาสนา และด้านทนายอนันต์ชัยก็เป็นไวยาวัจกรของวัดพระธาตุพนมด้วยนะคะ เรื่องนี้ที่ผ่านมาตัวเองจัดระเบียบดูแลเรื่องต่างๆ ร่วมกับกรรมการวัดมาตลอด ทนายสมเกียรติออกมาเรียกร้องให้ตรวจสอบกิจกรรมแสวงบุญของลุงพล ก็ขอให้เรียกร้องไปแต่ว่าอย่าเอาวัดไปเกี่ยวข้อง เพราะว่าการทำบุญถือว่าเป็นเรื่องของศรัทธา ยืนยันว่าวัดพระธาตุพนมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ได้มีความขัดแย้งส่วนตัวกับลุงพลแต่อย่างใด
ดีใจไหมครับที่ได้ประสบความสำเร็จในการเดินแสวงบุญนะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็หลังจากที่เราตั้งใจที่จะเดินมาจากบ้านจำปาดงเหนือนะครับ ก็ ประสบผลสำเร็จ ก็มีอุปสรรคบ้างปวดตามเนื้อตามตัว แต่ด้วยความที่ปีนี้นะครับ บริษัทของเรามียอดขายที่ดีมาก ก็เลยมีความตั้งใจที่อยากจะมาแสวงบุญในครั้งนี้เพื่อให้ พระพุทธศาสนานะครับของประเทศไทยเรานะครับยังคงอยู่นะครับ
มีอะไรฝากเผื่อแผ่บุญไปให้สายบุญต่างๆ มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงสายบุญครับผม
เชื่อว่านะครับพระธาตุพนมนะครับ มหาวรวิหารที่นี่นะครับ ก็จะมีสายบุญนะครับ ทั่วโลกนะครับ เดินทางมากราบไหว้สักการะนะครับ พระอุรังคธาตุนะครับ ที่อยู่ในองค์พระธาตุเชื่อว่าทุกท่านที่เคยมานะครับ ถ้ามาเกิน7 ครั้งจะประสบผลสำเร็จทุกครั้งครับ
อีกเพิ่มเติมนิดนึงมีอุปสรรคมากมาย หลายคนมองไปต่างๆ นานาเนี่ยทำให้ลุงพลท้อไหมครับ อาจจะมีออกมา ถามว่าลุงพลทำเพื่ออะไรยังไงนี่มีท้อไหมครับไม่
สำหรับคนที่มีกายวาจาใจและก็จิตใต้สำนึกนะครับ ที่เป็นบาปก็จะไม่ละอายต่อบาป แต่ถ้าเรามองที่ความดีพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราเดินสายกลางนะครับ เราก็มองข้ามจุดนั้นไปครับ ก็อย่าไปถืออย่าไป ยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านเข้ามา ก็หมั่นทำความดีครับ